วิธีประหยัดไฟฟ้า ของโรงเรียนเรา ทำไงบ้าง
ปิดไฟปิดพัดลม
นอกจากนั้นแล้วเราประหยัดที่โรงเรียนพอไหมครับ
ไม่พอ
เราต้องกลับไปที่ ประหยัดที่บ้านด้วยนะช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัด
ผอ.ครับขออนุญาตเข้าห้องนะครับ
เชิญครับคนเก่ง
ผอ.ครับแล้วทำไมผอ.ไม่เปิดไฟครับ
ก็ผอ.เปิดหน้าต่างแล้วแสงสว่างจากข้างนอกก็เข้ามาพอดีที่ผอ.จะทำงานได้นะลูก พอดีแสงก็ไม่น้อยเกินไป
ผอ.ครับแล้วผอ.ไม่ร้อนเหรอครับไม่เห็นเปิดพัดลมเลยครับ
ผอ.ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่เพราะว่าลมมันก็พัดมาทางหน้าต่างอ่ะนะก็ทำให้เย็นสบายพอดีพอดีไม่ต้องเปิดไฟให้เปลือง นะลูกไปที่ห้องก็ช่วยกันประหยัดไฟด้วยนะ
พี่หนึ่งคะ โรงเรียนของเรามีมาตรการลดใช้พลังงานทั้งหมดกี่ข้อคะ
มี10มาตรการด้วยกันค่ะ
มีอะไรบ้างเหรอคะ งั้นเราไปดูกันเลย
เราไปดูกันเลย
มาตรการที่ 1 เปิดไฟในห้องเรียนเวลา 8 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาที
โลกกำลังหมดแรงพลังงานกำลังจะหมดไปแม้เราจะเหนื่อยแม่น้ำยังเหลือล้นมากมา
และเวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีถึงเวลา 15 นาฬิกา 30 นาที
ยน้ำมันกำลังขาดแคลน
หรือ เปิดไฟเมื่อมีแสงไม่เพียงพอค่ะ
ต้องรอเป็นล้านปีอย่าคิดว่าเราจะมีอยู่เยอะมากมาย
อย่าให้โลกต้องเหนื่อยกว่านี้เลย อยู่เฉยๆน่ากลัวจะสายไป พวกเราคือคนสำคัญที่จะ
มาตรการที่ 2 ปิดไฟฟ้าหลังเลิกใช้ เมื่อไม่มีใครอยู่ในห้อง รวมทั้งเมื่อมีแสงสว่างเพียงพอค่ะ
โลกของเรา
ร้อนน่ะใช่ อากาศอบอ้าวอบอ้าวร้อนมากเลยเธอ
มาตรการที่ 3 เปิดพัดลมเมื่อมีอากาศร้อนอบอ้าวค่ะ
นานตลอดไป
เฮ้ยวันนี้อากาศเย็นสบายจังเลย อุ้ยไม่มีใครอยู่ในห้องเรียนเลย มาตรการที่ 4 ปิดพัดลม เมื่อมีอากาศเย็นสบาย
โลกกำลังหมดแรง
และ
ต้องหาอะไรมาทดแทนพลังจากดวงอาทิตย์เอามาใช้ยังไง
เมื่อไม่มีใครอยู่ในห้องเรียนค่ะ
แค่เราต้องออกมาคิดเปลี่ยนโลกนี้ให้ดูสดใสวิธี
น้องใบเตยคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราควรชักปลั๊กออกนะคะ
ค่ะ
ทำแบบนี้นะคะ มาตรการที่ 5 ควรชักปลั๊กออกเมื่อเลิกใช้งานค่ะ
มาตรการที่ 6 ห้องที่มีแอร์ควรเปิด 26 องศาเซลเซียสค่ะ ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา และ 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ควรตรวจสอบอุปกรณ์ทุก 6 เดือนค่ะ มาตรการที่ 7 เราควรปิดเครื่องคอมพิวเตอร์เมื่อหลังเลิกใช้งานค่ะ
ห้องพิเศษและห้องปฏิบัติการต่างๆ เช่น ห้องดนตรีไทย ควรเปิดใช้ตามความจำเป็น และถ้าเลิกใช้ควรปิดไฟฟ้าทุกครั้งค่ะ มาตรการที่ 9 เมื่อพบอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ชำรุด ควรแจ้งหัวหน้าอาคารโดยเร็วค่ะ
มาตรการที่ 10 เลือกอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ประหยัดพลังงานค่ะ อย่างเช่น เลือกเปิดพัดลมแทนใช้แอร์ค่ะ หรืออาจจะเป็นตู้เย็นเบอร์ 5 ค่ะ
พี่หนึ่งคะ นี่คือ 10 มาตรการลดใช้พลังงานของโรงเรียนบ้านชำฆ้อใช่หรือเปล่าคะ
ใช่แล้วค่ะ ร่วมมือร่วมใจลดใช้พลังงาน ก่อนที่พลังงานของเราจะหมดไปนะคะ จริงหรือเปล่าคะพี่พลังคิด บ๊ายบาย